ทั้งหมดถวายความเคารพครับ
วงศ์สง่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธี ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบร้อยปี พระเจ้าพระองค์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อสะสมเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยพิบัติพื้นที่ต่างๆทุรกันดารพระราชทานแก่หน่วยงานและราษฎรทั่วไป สถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืช จักรพันธ์เพ็ญศิริเพื่อขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก ให้กับข้าราชการ ไว้ปลูกในโครงการตำรวจพันธุ์ดี กล่าวเปิด พิธีการส่งมอบและกรุณารับมอบเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อส่งมอบให้กับสถานีตำรวจ ตามปณิธานต่อไป ครับผม
ขอบพระคุณผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนา เจ้าที่จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชผัก และกิจกรรมปลูกผักปลูกต้นไม้ณบัดนี้
อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรืองวิชาครับ ผู้ปกครองรับแทนนะครับ นายณภการฤทธิ์จีนครับ เงินเพื่อถวายราชสักการะ
เอาเครื่องจักรมาปูหน้าหน่อย
อะไรอยู่ใกล้ผลิตอ่ะ ที่นั่นนะเดี๋ยวไปก็มา จะไปเลยเห็น โพสต์เจอเรา
พี่น้องประชาชน โครงการตำรวจพันธุ์ดีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยหน่วยปฏิบัติก็คือสถานีตำรวจ ภูธรวัดโบสถ์ ได้ทำโครงการก็สืบเนื่องจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่าน มี พระราชดำรินะครับ อยากจะให้ตำรวจภูธรภาคหกนะครับตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกโดยสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์เป็น เป็นสถานีแรกนะครับที่ได้ทำโครงการนี้ ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยความซาบซึ้งผมในฐานะหัวหน้าหน่วย นะครับ เป็นผู้การจังหวัดและก็ท่านผู้กำกับการท่านพันเอกวิสุทธิ์คล้ายแสงนะครับ ได้รับสนอง พระราชดำริตรงนี้นะเป็นเรื่องของการ ลด รายจ่าย ช่วยเหลือ ครอบครัวตำรวจด้วยนะครับพี่น้องประชาชนด้วย ในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ อยากจะให้โครงการนี้เนี่ย เป็น ศูนย์การเรียนรู้ด้วย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อจะได้พัฒนาพันธุ์ผัก
เป็นโครงการของตำรวจภูธรภาคหกนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติตาม พระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งท่านก็มีปณิธานที่จะให้ข้าราชการเนี่ยและประชาชนเนี่ยนะครับ ได้มีอาหารไว้บริโภคเองนะครับ เป็นครัวเรือนโดยโดย มีอาหารที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ปลอดสารเคมี ก็เลยกำหนดเลือกเอาที่ตรงนี้นะครับ บึงหนองบัวซึ่งเป็นที่สาธารณะ เพราะเดิมเนี่ยได้ได้ทางอำเภอได้จัดสรรที่ตรงนี้ให้เป็นที่ตั้งสถานีตำรวจ แต่ในสมัยนั้นนะครับ ไม่ได้มาสร้างตรงนี้ เพราะว่าขาดงบประมาณในเรื่องของ ที่ค่าถมดินนะครับ ก็เลยปล่อยรกร้างว่างเปล่านะครับ ต่อมาทางอำเภอก็ขยายบึงแล้วก็มีการขุดลอกบึงไป ตอนหลังมาเมื่อมีโครงการนี้เข้ามาก็ประสานกับทางอำเภอเทศบาลแล้วก็ ประชาชนในพื้นที่นะครับ และตัวตำรวจเราเองด้วย ก็ได้รับความร่วมมือ ทุกส่วนเลยครับ ทั้งท้องที่ท้องถิ่นประชาชน และก็ทางฝ่ายปกครอง และโดยกำลังหลักของเรานะครับตำรวจแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติแควน้อยนะครับ เข้ามาร่วม